สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตน้องกระรอกที่มีอยู่ในร้านประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าตอนนี้นะคะ ร้านของเรานั้นเหลือกระรอกอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็มาเปิดร้านที่จตุจักรนะคะ จริงๆแล้วร้านของเรานะคะ เปิดจตุจักรเสาร์อาทิตย์นะคะ มีหน้าร้านแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์นั้นจะเป็นบ้านค่ะ อยู่ที่นครปฐม ถ้าใครนะคะ สะดวกที่ไหนสามารถไปดูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตให้ฟังว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เรายังมีกระรอกแบบไหนบ้าง และราคาตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าปีนี้กระรอกราคาถูกลงเนี่ยช้ามาก เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ เกิดอ่าน้ำท่วมใหญ่นะคะ ทั้งใต้และเหนือทำให้ปีนี้กระรอกอาจจะราคายังสูงอยู่ แต่ก็ยังอยู่ในพออยู่ในระดับที่เรายังรับได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะว่าตอนนี้ที่ร้านนะคะ อัปเดตราคาว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์จะมีอะไรสวยๆเข้ามาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กับสวัสดีจ้า วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้นะคะจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะคะกระรอกคลาสสิกดูสิ วันนี้นะคะมีแต่ไซส์สวยๆ ไซส์เหมาะกับมือใหม่นะคะ เต็มโยเยะไปหมดเลย มาดูกันนะคะ อัปเดตนะคะ ว่าวันนี้นะคะที่ร้านนะคะมีอะไรบ้าง งั้นเราไปชมกันเลยจ้า เริ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นน้องกระรอกแดงท้องขาวนะคะ ตอนนี้แดงท้องขาวเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาลูกค้านิยมเลี้ยงแดงท้องขาวเยอะมากเลยนะคะ ซื้อแต่แดงกันไป ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณหกตัวนะคะ ตัวตอนนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท คู่ละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ไซส์นะคะเหมาะกับมือใหม่เชื่องนะคะ น่ารัก นี่นะคะ ทุกตัวจะเชื่องแบบนี้เลยนะคะ เชื่องน่ารักทุกตัวเลย สามารถจับเล่นได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไซส์นี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะเลี้ยงไม่รอด เป็นไซส์ที่แนะนำค่ะ เหมาะกับมือใหม่ เชื่องแน่นอน เริ่มหัดแทะผลไม้เองได้แล้ว แล้วก็ยังป้อนนมอยู่ท้องไม่เสียแน่นอนค่ะ ไซส์นี้ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ขายดีนะคะ ก็คือน้องกระรอกเทาท้องขาวนั่นเอง วันนี้นะคะ น้องกระรอกขนปุกปุยน่ารักทุกตัวเลย ดู ขนฟูฟ่องปุกปุยนะคะ น่ารัก เทาท้องขาวนะ ก็คือโตมาก็จะคล้ายๆแดงท้องขาวนะคะ น้องเทาท้องขาวเนี่ย คือเขาจะแตกต่างจากแดงท้องขาวตรงที่สีเขาอะจะออกอ่อนออกเทานะคะ แล้วท้องเขาจะขาวตั้งแต่เด็กเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าบางคนเนี่ยก็คือนิยมจะเลี้ยงเทาท้องขาวมากกว่า เพราะว่าสีเขาจะออกชัด แล้วก็ท้องเขาจะขาวตั้งแต่เด็ก แต่ถ้าแดงท้องขาวเนี่ยท้องเขาจะขาวแบบนี้นะคะ ก็คือตอนโตประมาณอายุสี่เดือนจ้า เทาท้องขาวนะคะ มีทั้งผู้ทั้งเมีย ตอนนี้จะราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท คู่ละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ปีนี้กระรอกอาจจะราคาลงช้านิดนึงนะคะ เพราะว่านะใดๆก็คือปีที่แล้วน้ำท่วมก็ทำให้กระรอกนั้นล้มหายตายจากไปกันเยอะนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทำให้ปีนี้นะคะ น้อยลงนะคะ ยังเห็นได้ชัด น้องกระรอกเทาท้องขาวนะคะ ที่มีของเรานั้น อยากจะบอกว่าทุกตัวเราปักท้องให้เรียบร้อยแล้วเหมาะกับมือใหม่ทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาไปรับรองได้เลยค่ะว่าน้องน่ารักและติดคนแน่นอน ทุกตัวจับเล่นได้ น่ารักเชื่องค่ะ ขนฟูปุกปุยมากเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นกระรอกสวนหลังอานค่ะ มีมาแค่นี้เองนะคะ กระรอกสวนหลังอานมีผู้มีเมียนะคะ อยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทนะคะ เหมาะกับมือใหม่สวยค่ะ กระรอกสวนหลังอานจะแตกต่างจากสวนธรรมดาตรงที่ความสวย ลักษณะขนาดตัว ขนาดตัวของกระรอกสวนหลังดำนะคะ เขาก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่พอๆกับหลากสีเลย มันจะใหญ่กว่ากระรอกสวนปกติทั่วไปนะคะ หลังเขามีเอกลักษณ์นะคะ เป็นหลังอานดำขีดดำแบบนี้ ขนเขาหางเขาจะฟูสวยนะคะ โครงสร้างเอกลักษณ์ของเขาจะสวยและก็ใหญ่ มันจะแตกต่างจากสวนธรรมดานะคะ ถ้าใครชอบนะคะ จะอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทจ้า มีแค่สามตัวนะคะ ของอันนี้ก็คือจะเป็นของ signature ก็จะนานๆทีจะมีเข้ามานะคะ และใดๆนะคะ ของ signature อีกที่ร้านของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือน้องกระรอกดงเกาะทองอุทัยแท้นะคะ โตมาจะเป็นกระรอกที่สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ถูกกฎหมาย ไม่นับพญากระรอกและกระรอกสามสีนะคะ น้องมีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เราสามารถครอบครองได้อย่างถูกกฎหมายนะคะ และทุกตัวนะคะ เป็นดงเกาะทองแท้ เพราะฉะนั้นแล้วน้องโตมาสีหลังสวยทุกตัวจ้า ตอนนี้นะคะก็มันจะราคาอยู่ที่ประมาณ อ่า มีตั้งแต่สีหลังไม่ออกนะคะ อยู่ที่ พันหกร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะคะ แล้วแต่สีหลังนะคะ ราคา ปีนี้กระรอกดงราคายังแรงอยู่นะคะ และอยากจะบอกว่าดงธรรมดายังไม่ออกเลยนะ ดงใต้ ดงกาญเนี่ย ทุกปีเนี่ยจริงๆจะออกตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปน้ำท่วมทำให้กระรอกหายากขึ้น ปีนี้ราคากระรอกน่าจะแรงน่าดูเลย แล้วถ้าราคาอาจจะลงก็น่าจะเป็นช่วงที่กระรอกดงอุทัยสีหลังอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ถ้าใครชอบกระรอกดงอุทัยที่สีหลังสวยๆเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าควรที่จะซื้อตอนนี้นะคะ เพราะว่า <coughs> ปีหนึ่งมันจะมีแค่ช่วงต้นปีก็คือ มามกรากุมภาแล้วปลายปลายกุมภานะคะ เท่านั้น พอถึงมีนาเนี่ยสีหลังเริ่มไม่มีแล้วนะคะ ก็จะราคา drop ลงนะ นี่เลย มีให้หลายไซส์เลยนะคะ ดู ดูได้น่ารักมากค่ะ มีให้เลือกเลยจ้า อันนี้จะเป็นไซส์เดือนครึ่งนะคะ มีเลือกหลายแบบ มีแบบสีไม่สวยยันสีสวยนะคะ ตามราคาเลยจ้า แล้วก็จะมีไซส์สองเดือนนะคะ จะอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นนมกอดทองอุทัยเหมือนกันนะคะ ไซส์นี้เหมาะกับคนที่เลี้ยงสวยงามนะคะ มีผู้เมีย สามารถมาดูได้นะคะ อันนี้จะมีอยู่แค่สองตัวนะคะ เป็นไซส์กินผลไม้เองได้แล้ว ไม่ต้องป้อนนมนะคะ ซึ่งโอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนจ้า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เดือนกุมภาพันธ์นี้ร้านของเราก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆน่ารักทุกตัวค่ะ ถ้าใครนะคะชอบตัวไหนก็สามารถแคปนะคะ มาถามได้ว่าน้องยังอยู่ไหมคะ แล้วก็ของเรานั้นจะมีตลอดทั้งปี แต่ว่าช่วงปลายปีอาจจะมีน้อยและราคาสูงนะคะ แต่เราก็จะพยายามมีน้องน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มาให้ทุกคนเลือกสรร ก็ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะมาดู เราสามารถมาดูได้ก็คือถ้าเสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ โซนประตูสี่ เจ เจ มอ นะคะ จะเป็นโซนแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะอยู่ที่นครปฐมนะคะ ตัวเมืองนครปฐม ข้างกุ้งอบภูเขาไฟนครปฐม ถ้าใครสนใจนะคะ หรือหาไม่เจอนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ แปด และ ไอ ดี ไลน์ นะคะ โอ เอ็น แอล วาย วาย อี ดับเบิลยู หนึ่ง สาม ห้า สาม นะคะ ทางร้านนะคะ ก็รอลูกค้าทุกคนอยู่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ฝากให้ทุกคนกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องกระรอกคลาสสิกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ